โอ้โหรอปภ เออ
เหนื่อย
โอ้ยผมหงอกหมดแล้วดูสิเนี่ย
นี่เขาวาดต้นไม้เขาไม่ได้วาดพวกเรา
ผมหงอกหมดแล้ว
เราด้วยขี้เกียจย้อม
เต็มไปหมดแล้ว
เขาวาดต้นไม้
เพราะว่าต้นไม้
เออ
นี่แกดูสิออกดอกด้วยแก
อันนี้อันนี้เรามีของเราเป็นสีดอกสีโอรส
โอ้ยทำไมสวยอย่างนั้นน่ะ
อ๋อสวยสวยสวย
ของเราเป็นสีโอรส
พี่แกดูน้อง
นู่นกำลังออกเต็มเลย
แกดูน้องแมวแต่นั้นโอ้ยน้องแมวเขา
เอ้ยเพิ่งเห็น
ดูเขาทำน้องแมวสิ เฮ้ยทำไมสวยอย่างนี้อันนี้
น่ารักจังอุ้ยเดี๋ยวหล่น
โอ้สวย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 
อันนี้คือท่าน
วาดเองหมดเลยไหมคะ ไหนคะ ไอ้พวกโน้นเทลเพลอะไร
อันนี้มันกำลังออกดอกใช่ไหม อันนี้มันกำลังออกดอกเนาะ
โอ้สวยจัง
กำลังค่ะ
เขาเรียกอะไร
ดอกก็บานไป
เขาเรียกอะไรนี่
เอออิลุสมุไอซุปเปอร์
<laughs> เดี๋ยวฉันก็ได้ เอาเอาใจสบาย
นี่นะถ้าเราไปต่อแล้วเรามีอำนาจบารมีแต่เราต้องมีถุงยาก็ไม่ไหว
อืมใช่ใช่ถูกถูกถูก
เอาไม่เอาพี่ไก่ พี่ไก่จะไม่เอา
ไม่ใช่หาเงินมา
ใช่
รักษาตัวเอง
รักษาตัวเองใช่
รักษาตัวเองในยามบั้นปลายพี่ไก่ก็หนีจากเมืองเออเมืองใหญ่ก็มาอยู่เมืองบ้านนอกเนี่ยมีความสุข มีความสุข
อันนี้มันมีเมล็ดแล้วน่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เอาไหมให้
มันต้องปลูกไหม
ขี้เกียจเพาะ
ปลูกทำยังไงเอาโยนสีอะไรคะอันนั้น
อ่า
ปูปู เพราะว่ารุ่นก่อนไปซื้อไปเต็มปรากฏว่ามันระบาดทั้งสวนเลยตายเกลี้ยงเลย
ของพี่เลียมก็
อะไรระบาด
โดนเหมือนกัน
เคลไงที่พี่ซื้อไปเยอะๆแล้วปรากฏว่า
ค่ะ
ไปก็ดีอยู่นะสามีเลี้ยงแมวไงแต่ว่าพี่ไก่พอเรามีเยอะๆไงเหมือนเหมือนกับว่า
อ๋อ
มันได้กิน
บางทีเราเผลอพอ
อันนี้สวยอ่ะ
พอนั่นเสร็จก็ต้องไปไปล้างมันเนาะทำเป็นใช่ไหม
ทำเป็น
อ๋อโอเคถ้างั้น
เฮ้ยสวยทุกอย่างเลยอ่ะ
นี่อันนี้ก็สวย โอ้โหรอปภ เออ โอ้ยไม่ยอมไม่ยอมโอ้ย